Dek-Eng วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การใช้ someone anyone everyone no one สี่คำนี้ใช้ต่างกันยังไงมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจาก someone นะคะ someone แปลว่าบางคนนะคะ someone กับ somebody นะคะมีความหมายเหมือนกัน แต่ว่า someone นะคะจะมีความเป็นทางการนะคะมากกว่า somebody ค่ะ ในภาษาเขียนหรือว่าการพูดเป็นทางการก็จะใช้เป็น someone นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาพูดนะคะ สามารถใช้ somebody ได้เหมือนกันนะคะ แปลว่าบางคนค่ะ ทั้ง someone และ somebody นะคะ ใช้ได้ในรูปเอกพจน์เท่านั้นค่ะ ใช้ในประโยคบอกเล่า ตัวอย่างเช่น My sister is talking to someone. พี่สาวของฉันกำลังคุยกับใครสักคนอยู่ My sister is talking พี่สาวของฉันกำลังคุยใช่ไหมคะ to someone ใครบางคน ตัวอย่างต่อไปค่ะ Someone wants to talk to you. ใครบางคนต้องการคุยกับคุณ คำว่า someone นะคะ ใช้ในรูปเอกพจน์ ดังนั้นประธานเป็นเอกพจน์นะคะ กริยาต้องมีการเติม s หรือ es นะคะคำว่า want ที่แปลว่าต้องการนะคะ ก็เลยต้องเติม s เข้าไปเป็น wants. Someone wants to talk to you. ใครบางคนต้องการคุยกับคุณ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Someone is waiting for you. ใครบางคนกำลังรอคุณอยู่นะคะ someone เป็นรูปเอกพจน์นะคะ ดังนั้น ดังนั้นกำลังรอนะคะ เป็น present continuous ก็คือ verb to be ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะ verb to be ของเราก็เลยใช้เป็น is นะคะ เนื่องจากว่า someone นะคะเป็นรูปเอกพจน์ค่ะ Someone is waiting for you. ใครบางคนกำลังรอคุณอยู่ ต่อไปค่ะ everyone แปลว่าทุกคนค่ะ คำว่า everyone กับ everybody นะคะ มีความหมายเหมือนกัน แต่ว่า everyone นะคะ มีความเป็นทางการมากกว่า everybody เราจะใช้ everyone นะคะ กับประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม หรือประโยคปฏิเสธค่ะ และต้องเป็นรูปเอกพจน์เสมอนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น Is everyone there? ทุกคนอยู่ที่นั่นใช่ไหม everyone นะคะ ใช้เป็นรูปเอกพจน์ ดังนั้น verb to be ที่ใช้ก็จะเป็นคำว่า is นะคะ Everyone is having a good time at the party. ทุกคนกำลังสนุกสนานอยู่ที่งานเลี้ยงนะคะ everyone นะคะ ทุกคนเป็นรูปเอกพจน์นะคะกำลังมีช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่งานเลี้ยงกำลังมีก็จะใช้เป็น is having นะคะ is having นะคะ ก็คือกำลังมีกำลังมีช่วงเวลาที่ดีที่งานเลี้ยงนะคะ ก็จะเป็น present continuous นะคะ verb to be ตามด้วยกริยาที่เติม ing นะคะกำลังมี verb to be ของเราต้องใช้เป็น is นะคะ เพราะว่าเพราะว่า everyone นะคะ เป็นรูปเอกพจน์ค่ะ ก็เลยต้องใช้เป็น verb to be คือ is นะคะ Everyone is having a good time at the party. ทุกคนกำลังมีช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่งานเลี้ยงกำลังสนุกสนานกันที่งานเลี้ยงนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ He is very famous. Everyone knows him. เขามีชื่อเสียงมากนะคะ ใครๆก็รู้จักเขา everyone ก็คือทุกคนใช่ไหมคะ เป็นรูปเอกพจน์ knows him Everyone เป็นรูปเอกพจน์นะคะ ดังนั้นคำกริยาของเรานะคะ know ต้องเติม s เข้าไปด้วยนะคะ เป็น everyone knows him ใครๆก็รู้จักเขานะคะ ทุกคนรู้จักเขานั่นเองค่ะ ต่อไปมาดู anyone ค่ะ anyone แปลว่าใครๆนะคะ ใครต่อใคร หรือคนใดก็ได้นะคะ เราจะใช้ anyone นะคะ ในประโยคปฏิเสธนะคะ และประโยคคำถาม และใช้ในรูปเอกพจน์เท่านั้นค่ะ ตัวอย่างเช่น He doesn't like to talk to anyone. เขาไม่ชอบที่จะคุยกับใครต่อใครนะคะ ประโยคต่อไปเป็นประโยคคำถามนะคะ Does anyone know this person? มีใครรู้จักคนนี้ไหมนะคะ anyone เป็นรูปเอกพจน์นะคะ ดังนั้น ดังนั้นประโยคคำถามที่ใช้เป็น verb to do นะคะ ก็จะใช้เป็น does นะคะ Does anyone know this person? มีใครรู้จักคนนี้ไหมนะคะ ประโยคคำถามนี้ใช้เป็น verb to do นะคะ เพราะว่าคำว่า know เป็นคำกริยานะคะ เวลาที่จะทำเป็นประโยคคำถาม ต้องใช้ verb to do เข้ามาช่วยค่ะ ซึ่งก็จะมี do กับ does ใช่ไหมคะ anyone เป็นรูปเอกพจน์เราใช้เป็น does ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ no one no one แปลว่าไม่มีใครนะคะ เป็นปฏิเสธเสมอนะคะ ใช้ในรูปเอกพจน์เสมอเหมือนกันค่ะ เราสามารถใช้ nobody แทนได้นะคะ มีความหมายเหมือนกัน แต่ว่า no one เนี่ยจะมีความเป็นทางการมากกว่าค่ะ ตัวอย่างเช่น No one likes her because she's selfish. ไม่มีใครชอบหล่อนนะคะ เพราะว่าหล่อนเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ No one ไม่มีใครใช่ไหมคะ เป็นรูปเอกพจน์ เมื่อ no one เป็นเอกพจน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นกริยาคำว่า like ต้องเติม s เข้าไปด้วยนะคะ No one likes her ไม่มีใครชอบหล่อนนะคะ because เพราะว่า she's selfish ไม่มีใครชอบหล่อนนะคะ เพราะหล่อนเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่ตัวค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ Nobody wants to be lonely. Nobody หรือว่า no one ก็ได้นะคะ มีความหมายว่าไม่มีใครนะคะ wants to be lonely wants to be lonely ก็คือไม่มีใครอยากโดดเดี่ยวนะคะ nobody หรือว่า no one นะคะ เป็นรูปเอกพจน์ ดังนั้น กริยาคำว่า want ต้องเติม s ไปด้วยนะคะ